ซูโด รามิเรซเชื่อว่าเขาคือเบอร์หนึ่งของรุ่น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ปอนด์ ส่วนทางดิมิทรี บิวอลคือเบอร์สอง กิลเบอร์โต รามิเรซจะได้โอกาสในการชิงแชมป์โลกรุ่นที่สองของเขาในวันที่ ห้า เดือนพฤศจิกายนนี้ โดยเขามีกำหนดขึ้นชกกับซุปเปอร์แชมป์โลก ดับเบิลยู บี เอ รุ่นไลท์เฮฟวีเวท ดิมิทรี บิวอลในวันดังกล่าว สำหรับดิมิทรี บิวอลนั้นเป็นนักชกรุ่นไลท์เฮฟวีเวทที่เป็นผู้เอาชนะยอดนักชกปอนด์ต่อปอนด์ในยุคนี้อย่างซาอูล คาเนโล อัลวาเรสทำให้เป็นที่ถกเถียงกันว่าดิมิทรี บิวอลหรือเจ้าของแชมป์โลกสถาบันหลักสามเส้นอย่างอาเธอร์ บิเทอร์บิเยฟคือคนที่เป็นเบอร์หนึ่งของรุ่น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ปอนด์ อย่างไรก็ตามกิลเบอร์โต รามิเรสได้ออกมาเปิดเผยลำดับนักชกในรุ่น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ปอนด์ของเขาซึ่งเขาให้ดิมิทรี บิวอลเป็นเบอร์สองของรุ่นนี้เพียงแต่เบอร์หนึ่งคือตัวเขาเองไม่ใช่อาเธอร์ บิเทอร์บิเยฟโดยเขาให้สัมภาษณ์ว่า ผมเชื่อมาตลอดว่าผมเป็นคนดีที่สุดในรุ่นไลท์เฮฟวีเวทและบิวอลเป็นเบอร์สอง นั่นคือสิ่งที่ผมเห็น นั่นคือเหตุผลที่ผมเรียกร้องให้เกิดไฟต์นี้ คนอยากเห็นไฟต์นี้เพราะเขาชนะหนึ่งในนักชกชาวเม็กซิกันที่ดีที่สุดทุกๆคนอยากเห็นไฟต์นี้ผมคือคนที่ดีที่สุด ผมอยากพิสูจน์ตัวเอง ผมต้องการพิสูจน์ว่าซูโด รามิเรสจะเป็นตำนานในเร็วๆนี้ผมอยากคว้าแชมป์และทำลายทุกสถิติกิลเบอร์โต รามิเรสกล่าว สำหรับทางกิลเบอร์โต รามิเรสนั้นชกมาแล้ว สี่สิบสี่ ไฟต์ยังไม่เคยแพ้หรือเสมอใครเขาชกที่รุ่น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ปอนด์มาแล้ว ห้า ไฟต์และชนะแบบไม่ครบยกทั้ง ห้า ไฟต์ ไฟต์นี้กับดิมิทรี บิวอลจึงจะเป็นบทพิสูจน์ของเขาว่าเขาคือนักชกที่ดีที่สุดในรุ่นนี้จริงหรือเปล่า การชกระหว่างดิมิทรี บิวอลกับกิลเบอร์โต รามิเรสจะชกกันที่อิติฮัดอารีนาประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ซึ่งเวลาในการแข่งขันจะตรงกับคืนวันเสาร์ที่ ห้า พฤศจิกายนไปจนถึงเช้ามืดวันอาทิตย์ที่ หก พฤศจิกายนตามเวลาในประเทศไทยนั่นเอง